และแล้วก็มาถึงแล้วครับกับเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Magister ก็คือรุ่น Stella Duo นั่นเองครับ ซึ่งเครื่องนี้ครับเขาได้พัฒนาจากรุ่น Stella PID ครับให้มีขนาด boiler 2 boiler และเพิ่มแบบฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลย ตอบโจทย์สาย Specialty แน่นอนครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวครับว่าเครื่องนี้มีดียังไง และทำไมหลายคนให้ความสนใจกับเครื่องนี้มากครับ เราจะมารีวิวจากส่วนแรกกันเลยครับว่าเครื่องนี้เนี่ยครับมีดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับคือขนาดของ Dimension เนี่ยก็ยังทำมาเป็นแบบ 1 หัวกรุ๊ปขนาดเล็กที่สามารถจัดวางในหลากหลายพื้นที่ได้อย่างง่ายดายเลย ซึ่งความกว้างเนาะจากซ้ายไปขวาเนี่ยอยู่ที่ 27 เซนครับ แล้วก็ความลึกเนาะจากหน้าสุดไปถึงหลังสุดอยู่ที่ 47 เซนและความสูงครับจากขาจนถึงบนเครื่องจะอยู่ที่ 37 เซนครับ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องนี้จะมีความใหญ่กว่า Stella รุ่น PID ปกติเล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งที่เขาเพิ่มมานะครับ ในยุคสมัยนี้กาแฟ Specialty Coffee เนี่ยเป็นที่นิยมมาก ฉะนั้นคนเนี่ยจะ concern ในเรื่องแบบการตั้งอุณหภูมิที่หลากหลายอุณหภูมิมากขึ้น การมีฟังก์ชันต่างๆ การสามารถต่อ Direct ได้ ตัวเครื่องสามารถบอก shot timer แล้วก็สามารถตั้ง Eco Mode ได้ ซึ่งเครื่องนี้ครับทำออกมาครบเลย แต่รุ่นนี้เนี่ยครับเขาใส่หม้อต้มมา 2 ลูก ซึ่งก็จะกลายเป็น Dual Boiler ตามชื่อรุ่นเลยนะครับหม้อต้มแรกก็คือจะเป็น Coffee Boiler ใช้ในการชงกาแฟโดยเฉพาะเลย ซึ่ง Coffee Boiler เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 0.55 ลิตร และกำลังไฟอยู่ที่ประมาณ 700 วัตต์เนาะ ส่วน boiler หลังครับเป็น boiler ในการใช้ steam ใช้น้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าทำออกมาได้ใหญ่จุใจมากเลย ขนาด 1.2 ลิตรครับ แล้วก็มีกำลังไฟอยู่ที่ 1,450 วัตต์ ถ้ารวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยกำลังไฟของเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 2,150 วัตต์ และก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่เราสามารถเซตอุณหภูมิของทั้ง 2 boiler ผ่านหน้าจอได้เลย ซึ่งโดยปกติเครื่องชงกาแฟบางเครื่องที่เป็น2 boiler เราสามารถเซตอุณหภูมิได้แค่อันเดียว ก็คือตัว Coffee Boiler แต่ส่วนตัว Boiler Steam นะครับ เราเซตโดยการใช้ Pressure Stat ในการเซตอุณหภูมิ แต่เครื่องนี้เขาจะมีหน้าจอ Display ซึ่งเป็น OLED Display เราสามารถเซตได้ทั้งอุณหภูมิของหม้อต้ม Coffee Boiler และอุณหภูมิของ Steam Boiler เราจะเห็นจากจุดที่มีตัวนี้ครับ 2 อันเนาะเขาจะมีบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Coffee Boiler นะครับจะมีสัญลักษณ์บอกเลย 93.8 องศา ส่วน Steam Boiler จะอยู่ที่ 120 องศา ซึ่งการเซตอุณหภูมิของเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ เช่นเขาสามารถเซตได้ไปถึงค่าทศนิยมเลย เราสามารถแบบกำหนดอุณหภูมิเล้งตามที่เราชอบแบบเป๊ะๆ ออกมาแล้วกาแฟเราสามารถดึง character ออกมาได้ดีเยี่ยม เราสามารถทำได้กับเครื่องรุ่นนี้ครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าอย่างแรกเนี่ยเขาใช้เป็นแบบสแตนเลสทั้งเครื่องเลย ฉะนั้นเนี่ยดีไซน์จะเหมือนกับตัว PID แต่จะมีความต่างกันตรงขา ซึ่งขาของรุ่นนี้ครับจะเป็นโครเมียมเนาะจะมีความสูงขึ้นมา ซึ่งทำให้เครื่องเนี่ยมันดู smart ขึ้นนะครับ และเครื่องตัวนี้ครับก็เป็นสแตนเลสทั้งเครื่องครับ ซึ่งการันตีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ หัวกรุ๊ปตัวนี้ที่เราเห็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวกรุ๊ปแบบ original E61 ซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วว่าหัวกรุ๊ปแบบนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปล่อยน้ำพรมกาแฟ pre infusion ให้กาแฟเนี่ยมีความหอม มีความเข้มข้น ดึงรสชาติของกาแฟได้อีกระดับหนึ่งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีเป็นตัว chamber ตรงนี้นะครับ ที่ค่อยๆ ปล่อยกาแฟ และมีแรงดันต่ำก่อน แล้วค่อยสกัดกาแฟอีกครั้งหนึ่งที่แรงดัน 9 บาร์ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเล่นกับ pre infusion ได้เนาะ ส่วนก้านโยกนะครับจะเป็นตรงนี้นะฮะ เราสามารถโยกจ่ายได้ อันนี้ให้ดูเนาะว่าการไหลของน้ำเนี่ย ไม่มีการฟู่เลย จะไหลออกมานิ่งมาก และลักษณะการไหลของน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบ rain shower มันจะแบบไหลออกมาทั่ว shower เลย ซึ่งข้อดีของรุ่นนี้เขาคุมอุณหภูมิของ boiler เนี่ยได้แม่นยำมากๆ ฉะนั้นการสกัดกาแฟ ไม่ว่าคุณจะทำกาแฟ commercial หรือคุณต้องการทำกาแฟแบบ dirty ซึ่งการสกัดกาแฟ dirty เราใช้เวลามากกว่า 90 วินาทีอยู่แล้ว การ burn ของตัวเนื้อกาแฟหรือรสชาติเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับเครื่องชงกาแฟบางรุ่น แต่กับรุ่นนี้ครับจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย และตัวส่วนของก้าน steam และก็น้ำร้อนเนี่ยเราใช้จาก boiler หลัก 1.2 ลิตร สามารถใช้ออกมาเนี่ยคือ steam ออกมาคือแรงและ control ในการทำฟองนมทำ latte art ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นตัว steam และ hot water เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบ cool touch เราสามารถจับได้นะ เนี่ย ก็เพิ่มความปลอดภัย smart อะ friendly กับ user เวลาใช้งานไม่ต้องเสี่ยงว่าจะโดนลวกมือเราหรือเปล่าเนาะและเครื่องนี้ครับมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆครับ อย่างแรกเลยคือระบบการต่อน้ำจะมีแท้งน้ำอยู่ข้างหลังเนาะซึ่งขนาดใหญ่ถึง 3 ลิตร เราสามารถแบบใส่น้ำครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆได้เลย แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบใช้ต่อเนื่องเยอะๆ สามารถสับเป็นตัวของ main direct ได้เราสามารถเอาสายน้ำดีเนี่ยต่อเข้าใต้เครื่อง แล้วก็จุ่มถังได้เลย ซึ่งปั๊มของเครื่องนี้ครับไม่ใช่ปั๊ม vibration ละ ซึ่งรุ่น PID จะเป็น vibration เนาะแต่เครื่องนี้เป็นโรตารี่ฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ต้องกังวลครับว่าการจะใช้น้ำดึงออกมาจากสายน้ำดี ขนาดแบบ 1 เมตร เมตร50 หรือ 2 เมตรเนี่ยมันจะส่งผลต่อปั๊มและแรงดันขณะสกัด แต่เครื่องนี้ครับสามารถดึงออกมาเนี่ยได้เหมือนเครื่องใหญ่เลย ซึ่งปั๊มโรตารี่ครับก็สามารถส่งแรงดันน้ำในการทำกาแฟได้อย่างต่อเนื่องได้ดีเยี่ยม ฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากจะใช้แบบในบาร์ specialty หรือใช้ในโรงคั่ว หรือในบ้านในคอนโดไม่อยากต่อสายน้ำให้ยุ่งยากใส่แท้งเลยครับ แต่ถ้าเกิดร้านไหนอยากแบบเอายอดขายต่อเนื่องเยอะๆ ชงหนักๆโหดๆเนี่ยสามารถต่อ main direct ตรงได้เลยครับ จุ่มถังหรือเครื่องกรองน้ำก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวเกจตัวนี้เป็นเกจของ Allman นะครับ ซึ่งเป็นเกจแบบ Dual Scale เราจะเห็นว่าจะมีทั้งหมด 2 เข็มเนาะไม่ว่าจะเป็นของแรงดัน pressure ในขณะชงกาแฟหรือว่าเป็น pressure ของหม้อต้ม steam นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถดูจากตัวเกจได้ด้วยเนาะส่วนตัวหน้าจอ display ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ เราสามารถเข้าฟังก์ชันได้ถึง2เลเวล ซึ่งในเลเวลปกติเนี่ยเราสามารถเข้าไปในส่วนของการตั้งค่าอุณหภูมิหัวชง เช่นอยากให้ Coffee Boiler อุณหภูมิ 92 94.5 96.8 เราสามารถเซตได้ ตัวของ Steam Boiler ก็สามารถเซตอุณหภูมิได้เช่นเดียวกัน สามารถเลือกเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ได้ สามารถดูเรื่องของ Chrono Function หรือว่า Shot Timer ได้นั่นเอง ฉะนั้นในการทำกาแฟ 1 แก้วเนี่ย มันจะบอกสถานะเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอุณหภูมิหัวชงเท่าไหร่ Steam Boiler เท่าไหร่ และสกัดกาแฟออกมาเนี่ยใช้เวลากี่วินาที ซึ่งเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์แบบทุกฟีเจอร์มาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะ close up ของตัวหน้าจอให้ดูนะว่าหน้าจอเขาเนี่ยมีอะไรที่เป็นแบบจุดเด่นมาก ๆ เลยของเครื่องนี้ครับ โอเคครับ เราจะมาดูฟังก์ชันของหน้าจอ display นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Steam Boiler และ Coffee Boiler ครับ ซึ่งเราสามารถเซตตั้งค่าได้โดยการกดปุ่มตัว power นะครับ ค้างเอาไว้แบบนี้ พอมันเป็น off ใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดปุ่มล่างครับ ประมาณ 10 วินาทีครับ ตัวเครื่องก็จะเข้าฟังก์ชัน ซึ่งเราสามารถเซตได้เนาะ ปุ่มขวาเนี่ยจะเป็นการเลือกไปในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ส่วนบวกกับลบเนี่ยเป็นการเลือกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการปรับเนี่ยเราก็กดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลย เอาภาษาอะไรนะครับ อังกฤษ ฝรั่งเศส อิตาลีนะครับ สามารถเลือกได้ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วเนี่ยเราก็กดครั้งหนึ่งเพื่อเซฟนะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ เราจะเห็นนะครับว่าฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีการเลือกเนาะ water supply ซึ่งผมเลือกเป็นแบบแท้งนะครับ หากเราต้องการเป็น direct เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะ นี่ main water ได้ก็คือเป็นระบบ direct นะครับ ต่อตรงกับสายได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆครับ Chrono Function ก็คือการเปิด shot timer ครับ ให้โชว์วินาทีในการสกัดช็อตนั่นเองเนาะ แล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยว่า priority ครับ ความสำคัญเนี่ยเราจะให้ความสำคัญในการที่จะทำงานของส่วนไหนก่อน ซึ่งก็จะเลือกได้ที่ตัว coffee boiler แล้วก็ steam boiler นะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกส่วนของ heater priority ได้ ซึ่งเราอยากให้ความร้อนเนี่ยทำในส่วนไหนก่อน ถ้าเกิดเราเน้นชงกาแฟเร็วเนี่ยเราก็ปรับเป็นตัว coffee boiler เลย อันนี้เป็นส่วนค่าของ PID นะครับ ซึ่งเซตค่าโรงงานมาแล้ว ก็จะมีความแม่นยำที่สูงมากครับ เป็นค่า offset นะครับต่างๆ ทั้งตัว Coffee Boiler และ Steam Boiler จะมีค่า PID ให้นะครับ ซึ่งสามารถตั้ง password ได้ครับ เพื่อป้องกันการเข้าไปแก้ไขครับ เราสามารถเซตค่าตรงนี้ได้เนาะ อันนี้ก็จบแล้วนะครับในการตั้งค่าแรกเนาะ ส่วนการตั้งค่าต่อไปครับ เราสามารถกดปุ่มล่างค้างไว้แบบนี้ได้เลยครับ ตัวของ Coffee Boiler ก็จะมีอุณหภูมิบอกเราต้องการตั้งให้เป็นอุณหภูมิ 94 ก็ได้ หรือเราอยากจะเซตอุณหภูมิครับ นี่ เป็น 93.7 93.6 นะครับ สามารถเซตอุณหภูมิได้จนถึงค่าทศนิยมนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเป็นการตั้งค่าของ Steam Temp เนาะ เราก็สามารถใช้การตั้งค่าแบบเดียวกันได้เลยนะครับ สามารถเลือกได้จะเอาเป็นองศาหรือว่าเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ Eco Mode เครื่องนี้สามารถทำได้ด้วยนะครับ เราสามารถตั้งไว้ว่า 30 นาที ถ้าเกิดเครื่องไม่มีการใช้งาน ให้ปรับเข้าสู่ Eco Mode เลย ซึ่งก็จะปรับในส่วนของ Coffee Temp เนี่ย 70 องศา แล้วก็ตัวของ Steam Temp เนี่ยฮะก็คือ 70 องศาเช่นกัน แต่เราเนี่ยสามารถตั้งค่าตัวนี้เองได้นะครับ เช่นต้องการให้ตัวของ Steam Temp เนี่ยอยู่ที่สัก 90 องศา เราก็สามารถตั้งค่าให้ Eco มันทำงานที่ 90 ได้นะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่ามันสามารถเล่นได้เยอะมาก แล้วก็จะมีการแบบ total coffee เนาะ คือชงกาแฟไปแล้วกี่ครั้ง ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเป็นการทดสอบเนาะ ก็ผ่านการกดช็อตไปแล้วทั้งหมด 13 ช็อตนั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าในส่วนของทั้ง2เลเวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาษา การดูข้อมูลการใช้งาน การตั้งอุณหภูมิ การตั้งการแสดงผลต่างๆ หรือว่าการเซตค่าของ Eco Mode นะครับ แต่ทีนี้ครับในส่วนของ Steam Boiler เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ เราสามารถปิดตัว Steam Boiler ได้ เป็นการประหยัดพลังงานไปอีก 1,450 วัตต์ครับ ฉะนั้นเนี่ยเครื่องจะทำงานแค่1 Boiler ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ยสามารถมีลูกเล่นต่างๆ มากมายที่เหมาะในการทำกาแฟพิเศษมากๆเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูดีกว่าว่าการสกัดช็อตของเครื่องนี้จะนุ่มนวลแค่ไหน และการ steam นมกับเครื่องนี้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะหวานฉ่ำอร่อยยังไง โอเค เราจะมาลองดูการสกัดครับกับเครื่องรุ่นนี้เนาะ Stella Duo นะครับ อันนี้คือแบบปล่อย shower ก่อนเนาะ เป็นการ flush หัวชงก่อนครับ ใส่ด้ามชง บึง นี่ครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่าไหลออกมาเนี่ยคือนิ่งมากๆนะกับการสกัดผ่านตัวระบบ Dual Boiler นะครับ แล้วลักษณะของ crema ที่ได้เนี่ยคือดีมาก อุณหภูมิที่กำหนดไว้เนี่ยครับก็มีความแม่นยำสูง และข้อดีอีกอย่างคือเป็นปั๊มโรตารี่นะครับตัวนี้ นี่ผมทำเป็น 2 แก้วเนาะให้ดูฝั่งขวาที่มีลักษณะสี crema นะครับแล้วก็ความเข้มข้น ส่วนแก้วซ้ายเป็นแก้วเสิร์ฟจริงเนาะเดี๋ยวให้ดูทั้ง 2 แก้วแล้วกันครับอันนี้เราแค่ปิดเนาะแต่ว่ามันยังมีช่วงปลายเนาะก่อนจะตัดออกนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้คือตอนปิดเนี่ยเราสามารถที่จะปิดแรงดันก่อนได้ แต่ว่าตัวน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำที่ไม่มีแรงดันนะครับ ฉะนั้นช่วงท้ายเราสามารถตัดความขมออกไปได้ก่อน นี่ก็เป็นช็อตที่ได้เนาะของตัว Stella Duo นะครับ คือดีมากเลยรสชาติในการสกัดออกมานะครับ ความฝาดไม่มีเลย แล้วก็ตัวของ body กาแฟออกมาแน่นมาก ซึ่งก็เป็นข้อดีของตัว E61 เนาะแล้วก็ระบบของ Dual Boiler ซึ่งออกมาได้ดีมากในการทำช็อตครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทำการ steam นมบ้างครับว่าช็อตที่สกัดแล้ว แล้วก็ steam นมกับเครื่องนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่ฮะ เสียงแบบเพราะมากอะเสียงตัวแบบว่าเวลาปั๊มโรตารี่ทำงานนะฮะ นี่เป็นช็อต อันนี้ผมเอาความเข้มข้นสูงนะ สกัดแบบ double shot เลยนะครับ แล้วก็การ steam นม steam แบบนิ่มมากเลยนะครับตัวนี้ control ได้ง่ายมากเลย และนี่ครับก็เป็นแบบจุดเด่นครับ แล้วก็เป็นการรีวิวเครื่อง Stella รุ่น Duo เต็มรูปแบบเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเครื่องนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นมืออาชีพระดับสูงในการทำกาแฟ อยากได้เครื่องหนึ่งหัวชงที่สามารถเซตอุณหภูมิ สามารถที่จะปรับตั้งค่าต่างๆ ให้เหมาะกับกาแฟของเราได้ ผมเชื่อว่าตอนนี้กาแฟเป็นส่วนที่สำคัญมาก แต่เครื่องชงกาแฟที่สามารถขับกาแฟให้ประสิทธิภาพมันออกมา หรือดึงศักยภาพออกมาได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน ฉะนั้นใครที่สนใจเครื่อง Stella Duo เครื่องนี้ครับสามารถติดต่อได้ที่ WorldwideCoffee ทุกสาขา มาลองใช้มาลองชง และแน่นอนว่าเครื่องนี้เขามีมาให้ถึง 2 ด้ามเนาะแล้วก็เป็นด้ามพิเศษเนาะจะเห็นว่ามีตัว M ข้างล่างด้วย ซึ่งเป็นแบบ Magister เนาะทั้ง Single Shot และ Double Shot นั่นเองครับ ใครที่สนใจในเครื่อง Stella Duo ครับพลาดไม่ได้เลยกับเครื่องใหม่ล่าสุดตัวนี้ รับรองเลยว่าฟังก์ชันตอบโจทย์ในการทำกาแฟยุคใหม่อย่างแน่นอนครับ